โอ้โห
อาจารย์พาหนูมาที่ไหนคะ
ไม่ได้เรา
ที่นี่ที่ไหน
บุกเมืองมานานแล้ว
เมื่อกี้อยู่บนรถก็โอ้โห
ใช่แล้ว
กี่หลับกี่ตื่นไม่รู้ไกลมาก
เขาบอกแล้วไงว่าเราเนี่ยไปบุกบ้านในเมืองร้านในเมืองอะไรในเมืองมาหมดแล้ว
ออกจากตัวเมืองค่อนข้างไกล ค่ะแต่บรรยากาศร่มรื่นนะคะ
นะ ใช่คราวนี้เราขอออกนอกเมืองบ้าง
ใช
นะออกน่อกเมืองบ้างนะครับนะโอ้ยเดี๋ยวสวัสดีท่านผู้ชมก่อน
ค่ะ ใช่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับท่านผู้ชมค่ะ เข้าสู่รายการคู่คิดติดบ้านค่ะ รายการที่จะพาท่านผู้ชมนะคะ ไปบุกบ้านหรือว่าธุรกิจคนดังทั้งของดาราเซเลบหรือว่าคนดังทั้งหลายแหละที่มีชื่อเสียงในวงการทั้งหมดเลยไม่ว่าจะวงการไหนก็แล้วแต่
ใช่
แน
รวม่ถึงอาจจะเป็นสถานที่น่าสนใจ
ใช่ค่ะ
นะครับเราก็จะพาไปเพราะว่าเราจะมีการแนะนำฮวงจุ้ยด้วย
ค่ะ
นะประกอบกับรายการไปนะครับ
ค่ะสำหรับวันนี้
นะแล้ววันนี้มา
นะคะ เราจะพาท่านผู้ชมค่ะมาบุกบ้านหนุ่มหล่อคนหนึ่งซึ่งเขาเคยเป็นทั้งวีเจแล้วก็เป็นตอนนี้ก็เป็นทั้งนายแบบ
นะ นายแบบ
ดาราโคสดาราด้วยเป็นนักแสดงด้วย
พระเอก MV ด้วย
ใช่หลายอย่างมากเลยเป็นพรีเซนเตอร์สินค้าด้วยคือแบบหลาย ๆ อย่างมากเลยค่ะ
ใช่ อันดับแรกเลยก็มาถึงเรื่องชัยภูมิก่อนซึ่งสำคัญนะสำคัญเลยนะครับนะก็ถ้าเกี่ยวเรื่องของชัยภูมิบ้านเนี่ย
<laughs> ใช่ทางเข้าเลยเป็นอย่างแรกค่ะ ค่ะ
นะจริงๆคือซ้ายขวาหน้าหลังของที่ดินนะก็คือว่าบ้านเราหรือที่ดินเราเนี่ยตั้งอยู่ตรงไหนเนี่ยนะก็ดูว่าด้านหน้าเป็นอะไรด้านหลังเป็นอะไรซ้ายมือ
ค่ะ ชัยภูมินี่คือที่ตั้งของบ้าน
ใช่ก็คือบริเวณโดยรอบของ
อ๋อค่ะ
บ้านและที่ดินเราเป็นลักษณะอะไรอย่างไร
ค่ะ ค่ะ
นะมีปัญหาอะไรไหม
ค่ะ
นะแต่เท่าที่มาดูเนี่ยก็คือ เป็นเหมือนบริเวณเกี่ยวกับ พื้นที่โล่งนะพื้นที่โล่งโดยทั่วไปนะครับแล้วก็หน้าบ้านตอนนี้หันไปด้านทางทิศตะวัน
ค่ะ ค่ะ
ออก นะครับซึ่งทิศตะวันออกเนี่ยเป็นทิศของธาตุไม้ นะธาตุไม้ฮะแล้วก็ฝั่งตรงข้ามกับตัวที่ดินเราเนี่ยก็จะเต็มไปด้วยต้นไม้
ค่ะ ค่ะ
นะแล้วก็ภายในบ้านเนี่ยบริเวณด้านหน้าเนี่ยก็ร่มรื่นไปด้วยต้นไม้
ค่ะ
นะซึ่งอันนี้ก็ถือว่าถูกต้อง
อ๋อนี่คือดูแค่ทางเข้าเฉยๆค่ะ
นะ อันนี้ก็คือแค่ทางเข้าว่าในเมื่อทางเข้าเราเนี่ยหันหน้าไปทางด้านที่เป็นธาตุไม้
ค่ะ
ซึ่งเกี่ยวเรื่องของต้นไม้อะไรต่างๆเนี่ยเพราะงั้นก็ควรจะมีต้นไม้มีความร่มรื่นของต้นไม้อะไรต่างๆให้มันเยอะนะครับนะแล้วก็
ค่ะ
เมื่อพูดถึงหน้าบ้านแล้วเดี๋ยวลองมาดูข้างในเพราะว่าข้างในเขามีการจัดเป็นส่วน
ค่ะ
ของน้ำด้วยนะรวมถึงของความเคลื่อนไหวต่างๆนะซึ่งน่าสนใจมากนะครับเทปนี้ผมเข้าใจว่าหลายคนจะได้รู้เกี่ยวเรื่องของชัยภูมิคือนอกจากตัวบ้านแล้วเนี่ยนะเวนภายนอกบ้านเราเนี่ยเราจะจัดตั้งอะไรยังไงนะเพื่อเสริมลักษณะตัวบ้านแล้วคนที่อยู่ในบ้านด้วย
อืม อืมค่ะคิดว่าคราวนี้น่าจะมีความรู้เยอะแน่นอน
ใช่แล้ว
ค่ะ
งั้นเดี๋ยวตามไปดูกันแล้วกันข้างในเลย
ค่ะตามมาเลยค่ะ
นะครับ
โหอาจารย์เข้ามาด้านขวาก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรอันนี้เป็นบึงเหรอคะ
อันนี้ก็คือเป็นลักษณะบ่อน้ำ
เป็นบ่อน้ำที่เหมือนเขาขุดขึ้นมา
ที่ขุดไว้
ค่ะ
นะแล้วก็ เป็นลักษณะน้ำเคลื่อนไหว
ค่ะ
นะลักษณะน้ำเคลื่อนไหวอย่างที่อาจารย์บอกไว้ใช่
มันอันนี้เหมือนที่อาจารย์เคยบอกไว้ว่าดีใช่ไหมคะแต่ว่ามันต้องอยู่ที่ทิศหรือเปล่าคะ
ก็คือว่าถ้ามีน้ำเมื่อไหร่เนี่ยปล่อยให้มันนิ่งไม่ได้
ค่ะ
นะเพราะในทางฮวงจุ้ยเนี่ยก็ถือว่าการตั้งน้ำเพื่อเสริมอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะลักษณะของน้ำเนี่ยต้องเป็นลักษณะของน้ำที่เคลื่อนไหวนะแล้วก็ ในเรื่องของทิศทางนะในเรื่องของทิศทาง
ค่ะ
นะเกี่ยวเรื่องของน้ำเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเช็คแล้วเนี่ยอยู่ในด้านทิศเหนือ นะซึ่งทิศเหนือเนี่ยเป็นทิศของธาตุน้ำอยู่แล้ว
อืม ค่ะ
นะเพราะงั้นเนี่ยก็ถือว่าน้ำเนี่ยตั้งอยู่ได้ถูกตำแหน่ง นะแล้วถ้าเกิดสำหรับคนที่ไม่รู้เนี่ยอาจารย์จะแนะนำไว้ก็คือ ทิศที่ตั้งน้ำได้เนี่ยและเหมาะและเสริมในเรื่องของการงานและการเงินเนี่ยมีอยู่แค่2ทิศเท่านั้น
ค่ะ
นะคือ1ทิศเหนือ นะครับ
ทิศเหนือค่ะ
2ทิศตะวันตกนะแล้วก็ทิศที่ห้ามตั้งเลยคือทิศใต้เนื่องจากทิศใต้เป็นทิศของธาตุไฟ
ทิศใต้ค่ะ อ๋อคือมันจะเป็นศัตรูกัน
เป็นศัตรูกันนะเพราะงั้นเนี่ยในทางฮวงจุ้ยเขาถือกฎของความเป็นมิตร
ค่ะ แล้วอย่างฝั่งนี้อะคะอาจารย์
นะ ฝั่งนี้เป็นสนามเทนนิส
ใช่เหมือนเขาเปิดรับสอนด้วยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะอาจารย์ค่ะ
นะ ต้อง นะแล้วก็สนามเทนนิสแห่งนี้เนี่ยเมื่อตั้งอยู่ด้านทิศใต้นะครับก็คือทิศที่ต้องการความเคลื่อนไหวอยู่แล้ว
ค่ะ
นะเพราะว่าเป็นทิศของธาตุไฟเพราะงั้นถือว่าตั้งได้ถูกตำแหน่ง
อ๋อถูกตำแหน่งด้วยค่ะ
นะถูกตำแหน่งเหมือนกัน นะแต่ถ้าเกิดเราเอาสนามเทนนิสเนี่ยกลับกันไปอยู่ด้านทิศเหนือ
ไปอยู่ฝั่งนี้แล้วฝั่งน้ำมาอยู่ฝั่งนี้
ใช่ซึ่ง ใช่ก็จะไม่เกิดผลดีเขาเรียกว่าตอนนี้เขาเรียกเป็นศัตรูกันทั้งสองฝั่ง
ค่ะ อืม
<laughs> นะเพราะเอาความเคลื่อนไหวไปอยู่ด้านของทิศที่ต้องการความนิ่งนะแล้วก็เอาอะไรที่นิ่งไปอยู่ในทิศที่ต้องการความเคลื่อนไหวเพราะงั้นก็ถือว่าหยินกับหยางตีกัน
อ๋อค่ะ ไปอยู่ความเคลื่อนไหวอ่าฮะค่ะ ค่ะ
นะแต่อันนี้ก็คือหยินก็อยู่ส่วนหยินหยางก็อยู่ส่วนหยางเกิดความสมดุลกันพอดี
อืม
นะครับ
ค่ะ
นะแล้วเดี๋ยวพอเราเข้าไปถึงบริเวณหน้าบ้านเนี่ยผมจะบอกได้เลยว่าเราพูดถึงแขกรับเชิญของเรา นะหรือว่าวีเจเต้ยที่วันนี้เราไปหาเนี่ยเขาเป็นคนเกิด
ค่ะ ค่ะ
ปีมะโรงธาตุดิน
ค่ะ
นะครับตำแหน่งบ้านที่ถูกต้องที่สุด นะก็คือตำแหน่งของธาตุดิน
ค่ะ
นะครับหรือไม่ก็คือตำแหน่งทิศที่เสริมธาตุดินทิศที่เสริมธาตุดินเนี่ยก็คือทิศตะวันตก
อือฮึ
นะก็คือทิศตะวันตกที่เสริมธาตุดิน
ค่ะ
นะแต่ตอนนี้ตัวบ้านเนี่ยอยู่ประมาณทิศตะวันตกเฉียงเหนือ
ค่ะ
นะอันนี้คือทิศของธาตุดินโดยเฉพาะอยู่แล้ว
อ๋อโชคดีไป
นะครับแล้วก็ ลักษณะบ้านที่ปลูกเป็นเรือนเนี่ยก็คือมีเรือนจอดรถมีเรือนรับแขกแล้วก็มีลักษณะเรือนใหญ่เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
นะอันนี้จัดได้ถูกต้องในทางฮวงจุ้ยเนี่ยเขาให้แยก ส่วนหลังคา
อ๋อแยกเป็นส่วนกันเลยอ่าฮะค่ะ
แยกเป็นส่วนหลังคาในส่วนที่เป็นหลังคาไม่ควรทำเชื่อมกัน
อือฮึค่ะ
นะต้องแบ่งแยกเขาเรียกแบ่งแยกปริมณฑลกันถึงจะดี
โอ้ยนี่ขนาด เราใช่ยังไม่เข้ายังไม่เจอตัวแขกรับเชิญยังไม่เจอวีเจเต้ยเลย
ยังไม่เข้าอาคาร อ่า นะ
เราเข้ามาแล้วแบบได้ข้อมูลได้อะไรเยอะมากค่ะ
ใช่เพราะอันนี้เราคือถือว่าเป็นเทปสำคัญเนื่องจาก พื้นที่มันใหญ่เพราะงั้นเราก็มีโอกาสได้พูดถึงชัยภูมิซึ่งถ้าเป็นพื้นที่บ้านในเมืองเนี่ยมันพื้นที่มันน้อยมันก็เลยไม่ค่อยมีโอกาสพูดถึงชัยภูมิเท่าไหร่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะวันนี้เราในเมื่อโอกาสเปิดแล้วก็ตำแหน่งต่างๆก็ดูเหมือนจัดได้ถูกต้องเนี่ยก็เลยมีการพูดถึงชัยภูมิเยอะหน่อยพอสมควร
ค่ะ
นะแล้วเดี๋ยวก็จะถึงเวลาก็ไปดูตัวบ้านกันแล้ว
ใช่เดี๋ยวเราเข้าไปหาวีเจเต้ยดีกว่า
นะไปหา นะเพราะว่าท่านผู้ชมก็เริ่มงงแล้วเอ๊ะมันพูดอะไรกันเนี่ย
อยู่ไหนกันวีเจเต้ยคือใครอยากเห็นหน้าจังเลยอะไรยังไงอะไรอย่างงี้ค่ะ
<laughs> ตกลง คือใครอะไรยังไงแล้ว งั้นเดี๋ยวตามกันไปดูครับนะครับ
ค่ะไปเลยค่ะ เอาละค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับแขกรับเชิญเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวให้แขกรับเชิญแนะนำตัวกับท่านผู้ชมเลยดีกว่าค่ะ
ครับผมสวัสดีครับผมเต้ยรดิตรัตนโอภาสกูลครับ
ค่ะ ค่ะแล้วตอนนี้ผลงานมีอะไรบ้างเอ่ย
ตอนนี้ผลงานเป็นพรีเซนเตอร์ครับผมเป็นพรีเซนเตอร์คลินิกศัลยกรรมชื่อดังย่านสุทธิสารครับ
ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ยังจะมีเร็วๆนี้ครับจะมีละครเป็นละครเย็นครับผมแล้วก็จะมี MV อีก
อื
โอ้ผลงานหลายอย่างมาก
ใช่
ม
เลย
ใช่ครับผม
แล้วถามหน่อยว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเข้าวงการมาได้ยังไงอะคะ
ก่อนหน้านี้ผมได้ไป
อืม
cast โฆษณาซึ่งเยอะมาก
อ๋
ใช่ครับแล้ว
อ๋อ
อ
ก็ไปเจอกับพี่โมเดลลิ่งท่านหนึ่ง
ค่ะ
ซึ่งเขาก็เห็นว่าเอ๊ะคนนี้น่าพอจะปั้นได้
ค่ะ
ใช่เหมือนแบบจะปั้นดินให้เป็นดาวปรากฏ
อืม
อือฮึ
ว่าปั้นดินให้เป็นดินครับ
ทำไมหมายความว่ายังไงวันเดียวที่เป็นทีม
ก็คือว่าก็พยายามคือด้วยความที่ผมเป็นเด็กเฮลเฮล
ค่ะ ค่ะ
ใช่ครับผมเป็นคนหัวแข็ง
อือฮึ
ซึ่งเขาพยายามจะหางานให้หรือว่าหาทำอะไรให้อย่างเงี้ยครับแต่ว่าผมเป็นคนที่ติดเที่ยวติดเพื่อน
อืม
เรียกว่าดื้อนั่นเอง
เรียกว่าดื้อ
อืม
ง่ายๆ
หัวแข็งเป็นเด็กที่ดื้อมาก
ค่ะ
อืม
ครับสุดท้ายก็เหมือนเซไปก็เหมือนพักเรื่องงานในวงการบันเทิงไปไม่ว่าจะเป็นเดินแบบเป็นพิธีกรเนี่ยก็ไม่รับแล้วแล้วสุดท้ายเผื่อจะมาคิดได้ก็อายุก็เยอะแล้ว
ค่ะ อือฮึค่ะ <laughs> ขนาดนั้นอ่ะ
อืม
แล้วก็อยู่มาประมาณกี่ปีแล้วคะเนี่ยในวงการ
ตั้งแต่อายุ18ครับ
โอ้โห
7 ปี 8ปีครับ
บวก บวกลบเอาเองว่ายังไงว่าตอนนี้อายุขนาดไหนยังไง
บอกเราเขาเองใช่ครับ ผ่านการประกวดมาก็เยอะไม่ว่าจะเป็นดัชชี่
อืม
ค่ะ
อืม
โอ้โหเยอะมากประกวดทุกที่เฟรชชี่หน้าใสเนี่ยไปหมดครับ
อืม
ได้ไหมไม่ได้
อ๋อ
เขาเรียกว่าเป็น
เป็น
อ่
ประสบการณ์
ประสบการณ์ครับประสบการณ์
านะ
ในการทำงานมากกว่า
ใช่ คือตอนนี้ไม่อยากสะสมประสบการณ์ละอยากทำงานจริงๆเลยดีกว่า
อยากทำงานแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
แสดงว่าตอนนี้ไม่ดื้อแล้ว
ไม่ดื้อแล้ว
อืม
กลับมาเป็นคนดีแล้วเรียบร้อย
ไม่ดื้อแล้ว ใช่ครับกลับมาเป็นคนดีแล้ว
นะเพราะงั้นก็
ค่ะ
อ่าใครใครต้องการมาเป็นผู้จัดอะไรนี่หายห่วง
หายห่วง
นะช่วงนี้เราเริ่มแล้ว
ไม่มีไม่มีแล้วครับข่าวเรื่องเบี้ยวงานอะไรเงี้ย
อ่า อ่า
อ้อพูดถึงข่าว
ครับ
ขออนุญาตถามตรงๆ
อุ้ย ได้ครับ
อืม
ค่ะได้ยินข่าวมาว่ามีข่าวเรื่องเกี่ยวกับมีเสี่ยเลี้ยง
ครับ